เอฟ ซี เรามาดู ไดโนเสาร์ร้องเด็กๆกลัวกันเด็กๆกลัวนะไม่เคยเจอไดโนเสาร์เจอไดโนเสาร์ร้อง เด็กก็ร้องด้วยด้วย สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบนะครับผมสำหรับพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับผมอยู่กับเรา ช่องพลายทองคำนะครับวันนี้หลังจากเราออกจากวัดภูสิงห์นะครับ ไปขึ้นไปชมวิวสูงๆตอนนี้เรามาถึงดินแดน ประจำเมืองประจำจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับดินแดน คือ ไดโนเสาร์นะครับไดโนเสาร์ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมโอ้โห สูงใหญ่ตัวโตมากเลยแม่ เอฟ ซี มัน ผมว่ามันน่าจะมีเหลือให้คนได้ชมเนาะ แต่ก็สุดท้าย เหลือไว้แค่รูปปั้นนะครับแม่ เอฟ ซี รูปปั้นนะ
เอาเขา
โอ้โหอ๋อ
ไม่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยขอเสียงหน่อย
ไปรอด ฮะ ฟังฟัง
ขอเสียงหน่อย
เคยรอดแต่ท้องสร้างไปรอดท้องไดโนเสาร์เบื้องนี่เป็นได คือโยกย้ายโยกเยกโยกเยกคือแต่คุณ
ฟังปลอดตัวนี้ มันบอกว่าห้ามจับให้ปุ๊บให้พ่อให้พ่อ แต่รอดได้ไหมอะห้ามจับ บ่ได้บ่ได้ ไอ้ที่ไหนจะกี่ห้องได้เอา
เอาแม่ เอฟ ซี ดูนี่
อุทยานโลกไดโนเสาร์โอ้ไม่มี เฮ้ยอย่าเพิ่งไปตรงนี้
สวยนะครับสวยวิวตอนนี้ โอ้โห สมกับที่เขา เป็นคำขวัญนะคำขวัญประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ดินแดนแห่งไดโนเสาร์ครับผมดู มันเป็นจังสี่รีวอโตไดโนเสาร์นี่เขาอยาก
เนาะมันหลายพันเนาะมึงตัวนี้ไหมฮือ ตัวนี้หางยาวมากเหมือนขี้เกียจเลย
ขา ขาขาหลังคือใหญ่ๆบัดขาขาหน้าคือน้อยๆอย่างนี้
เหมือนจิ้งจกเหมือน เหมือนเหมือนขี้เกียจเหมือนจิ้งจก
มันคือบ่สมดุลกันแท้
เนาะ ตัวนั้นเหมือน
เออ
เหมือนยีราฟนะคอยาวๆ
เดี๋ยวเราไปชมพิพิธภัณฑ์ข้าง
อุ้ยอันนั้นเหมือนแค่เลยโอ้
โอ้ย
นั่นเหมือนจระเข้
อย่างแค่อะ เดี๋ยวเราไปดู หลายๆที่แม่ เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปดูหลายๆที่ว่าเป็นยังไง อุ้ยนี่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  เดี๋ยวไปดูใกล้ๆตัวนี้ขยับตัวได้นี่ โอ้โห
ทำพวกเขาจับไปไก่เป็นห้องแล้ว
เสียงร้องเลยครับร้องคำรามแล้วดู ดูตากระพริบตาปิ๊บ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  โอ้โห โอ้โหเสียงร้อง คำรามขู่เห็นเรามาใกล้ร้องขู่คำรามขู่ไว้เลยนะครับ ดูครับนี่
มีคนเข้ามาไก่เป็นกระห้อง
โอ้โห ก็ เหลือไว้แค่เพียงตำนานเนาะเหลือไว้แต่เพียงตำนานครับแม่ เอฟ ซี กับรูปปั้นนะครับผมตัวจริงนี่ สูญพันธุ์ไปแล้วไดโนเสาร์นะครับผม ซีตอนนี้เราเข้ามาถึงข้างในแล้ว โอ้ดูเขาทำ โอ้โห ยายอันลองเอาหัวมุดเข้าไปมองมองหน่อยเบิ้ง ดิ ไปดูไปดู อาปากกว้างมากเลย โอ้โห ไม่รู้ว่าตัวจริงฟัน หรือว่าอะไรเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าไม่มี ตัวตนให้เราเห็นมีแต่รูปปั้นนะ สวยงามมากเลยครับ สวยงามครับผมสวยงาม เอฟ ซี เรามาดู ไดโนเสาร์ร้องเด็กๆกลัวกันเด็กๆกลัวนะไม่เคยเจอไดโนเสาร์เจอไดโนเสาร์ร้อง เด็กก็ร้องด้วยด้วย <laughs> อ่า อ่า โอ้โห สุดยอดมากเลย ฟังเขาไปเบิ้งมันกล้ากัดบ่ ฮะ อ๋อ ขอโทษขอโทษ งดจับเขาบอกงดจับ โอ้ เจอร้องเอาดู ตัวตัวเล็กตัวเล็กร้อง ย่านย่านย่าน
เสียงมันน้องน่ากลัวน่ะ
ฮะ
ก็เสียงน้องน่ากลัวเด็กก็เลยกลัว
เออ โอ้ อืม ห้ามดู
เฮ็ดดูมือคือพร้อมนะ
โอ้ตาแดงเลยตอนนี้ตาแดงโล่เลย ครับ
ลองเยื่อมือเข้าไปเงือก
เมฟซีนี่คือพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะครับผม แต่ว่าเราเข้าไปข้างในเราไม่สามารถถ่ายให้ดูได้นะแม่แม่ซีเพราะว่า เขาห้ามไลฟ์ห้ามถ่ายแต่ว่าถ่าย รูปถ่ายได้แต่ห้ามไลฟ์ภาพเคลื่อนไหวนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายต้องขอประทานโทษด้วยเด้อ แม่ซีตอนนี้เรากำลังลงออกจากพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจออะไร ข้างหน้าอีก ไปลุ้นกันดู มีอะไรน่าตื่นเต้น สมกับคำคมว่า เมืองกาฬสินธุ์ ถิ่นไดโนเสาร์อีหลีแม่ เอฟ ซี สมคำล่ำลือจริงๆนะดู มีแต่รูปปั้นไดโนเสาร์ โอ้นี่ มีชื่อพิพิธภัณฑ์สิ รินธรนะครับผม สวยงามครับจัดที่จัดดู เราทำได้สวยงามมากเลยนะครับผมดู ปูหญ้าปูอะไรทำลานแบบ แบบหน้าหน้า หน้าลงไปนอนอ่ะเหมือนจะเย็นโอ้โห ยัง
พร้อมที่บอกแล้ว
ใครโดใครโดในไดโนเสาร์ป่ะนี่
ใช่พร้อมที่จะบอกเป็นลูกไดโนเสาร์แล้ว
เอ้า ไดไดไดโนเสาร์ออกออกมาเป็นไข่บ่ไม่ได้ออกมาเป็นตัวบ่
ออกมาเป็นไข่นี่คือเป็นบทเรียน เป็นความรู้ไดโนเสาร์ออกมาเป็นไข่
พี่บุญล้อมบอกว่าเอาไปฝากเกลือจักหน่วยแน่ใครนั่น
เงี้ยบ่ โอ
เอาไปฝากมาเกิ้ดที่หน่วยแบกก้นมาละเฮ้า
ก็เลยบุญมาลาสิแตกลูก
แกเอาพวกแล้ว แล้วพ่อเป็นห่วงแบบ
โห ตัวนี้คำรามบ่เศร้าเลยนี่
ไดโนเสาร์ห่วง
จักผู้ใดไปเฮ็ดผิดใจอย่างเด้อนี่ห้องโอ้โหบ่เศร้าเลย
โอ้ลูกออดพนัก
บ่แม่น
แตกออกมาเป็นลูกไดโนเสาร์แล้ว
บ่แม่นอีหยังก่อนน่ะนะพ่อจะเป็นลูก
ข้างในจะมีบอกเป็นความรู้นะคะว่า
อันนี้เหมือนความ
ตัวนี้เป็นสายพันธุ์อะไรนะคะตัวนี้เป็นสายพันธุ์อะไร
โอ้โหเป็นรูปปั้นนะครับ
นะคะบอกทุกสายพันธุ์เลย
รูปจำลอง
นะคะแต่ว่าเราก็
เหมือนมากเลย
ไม่ได้ไลฟ์สดหรือว่าถ่ายคลิปให้ฟรีได้ดูเนาะเพราะว่าข้างใน เขาห้ามถ่ายวิดีโอนะคะ
ที่ตอนนี้เราก็เสร็จจากการ
ไม่แย่
เดินชมพิพิธภัณฑ์เสร็จแล้วนะครับผมโอ้ดูพี่บุญล้อม ต้อนรับอย่างดีเลย
ไม่แย่อยู่บ้าน
เลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่
บ้านบ้านกินไม่เป็น
อ่ะเป็นจังไดคนนี้
นี่แต่ยังกินไม่เป็น
อยากมาเที่ยวได้เที่ยวแล้วเป็นจังไดชอบบ่นี่
เป็นยังไงนะเขาถาม
ฮะ
ชอบไหม
เอาไผ่
มาอีกไหมถ้ามีโอกาสมาโอ้ไม่มา
น้องกินไม่เป็น ฮะ
บ่มาอีกเป็นบ่
มา
มา
ให้ตะพุด
<laughs> ได้แล้วครับ
ให้ไม่ว่านสองหลดมาให้ยาย
โอ
น้อง้ฟังกินหยังนั่นบักเข้า
ยเอาแต่ของหวานเอา
มาให้ยาย
น้องกินไม่เป็นเหมือนกัน
เอาแต่เบาหวานให้ให้ยายว่อน
เอาให้คุณยายยายเอาเอาแก้วนึง
อืม
เฉากล้วยนั่น
มันยายอ่านกำลังเมื่อยครับแม่แม่พี่กำลังเพิ่มพลังเลยคุณเออเวอร์เสียงห้องไหมอ้าวนะ
กินแล้วก็ไปนอนในรถ
เออไปแล้วก็นอน
ปากเป็นไรวอนแต่ของคนมันคุ้ยโกน
บอกกับพ่อพ่อ
<laughs> เออเออ
ถ้าก็ว่าแบบนี้แหละมันสีสัน
อันนี้ว่าแม่เขาไปเลยนี่เขาเขา
เมียนเที่ยงทุกบาทคำเลย
เขาแบบว่าป้องกันป้องกันแม่เขาอย่างดีเลย
แค่เลย เธอไปเข้าห้องน้ำก่อนเด้อเธอก่อนเธอสิขึ้นรถบัดนี้รถใส่ยาวบ่มีสถานีจอดให้เหี่ยวใส่รถแท้ๆ
มันต้องมีเดี๋ยวกินน้ำบ่อยขนาดนี้
อืม
ให้เหี่ยวใส่บ่ให้เหี่ยวใส่รถเลยบัดท่านี้
ใส่แพมเพิร์ด
<laughs> ยังก็ว่ายังก็หันก็ว่าว่ายังไงใส่แพมเพิร์สโอ้ย
เขียวซ่าหยังได้ลูกไปเอาหยังมา
น้องน้องฟางบอกจะใส่แพมเพิร์สว่าซั่น
อย่ากินหลายๆสิเหี่ยวดุ
ย่านปวดเหี่ยวถึงรถบ่มีหม่องสถานีจอดที่ใส่แพมเพิร์ส <laughs> ลูกสาวมายายว่อน
อย่ากินหลายๆสิเหี่ยวดุให้ใส่แก้มขวดเด้ บอกเป็นโตคือไก่หน่อย
อ่านะครับผมสนุกสนานนะครับวันนี้ ก็ ขอบคุณแฟนพี่บุญล้อมและก็พี่บุญล้อมนะครับผมที่เป็นไกด์นำเที่ยววันนี้ ถ้าไม่มีท่านเราคงไม่ได้มาเจอ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าที่สวยๆแบบนี้นะครับผม <laughs> เดี๋ยวเรากำลังเติมพลังกันอยู่ อีกแป๊บหนึ่งเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับผม
เขาต้มหมดบ่
เจ้าได้ยังในย่านจะมามื้อนี้ก็ถามเจ้าเนี่ย
ปฏิได้แต่ความอิ่มความสนุกความสนานความภูมิใจที่พี่บุญล้อมต้อนรับเป็นอย่างดี
อืม
ได้ทั้งปลาแดกหาถังพี่บุญ
<laughs> ของ
พี่บุญล้อมก็ให้กล้วยเอี่ยมเห็นพี่บุญล้อมก็เอาให้กล้วยอีกสองเครือกล้วยหอมทอง
ของมักเลยนะ เออ กินข้าวเหลือห่อให้อีก
พี่พี่พงเพชรก็ให้ปลาแดกหาถังบอกพุทราอีกสามถุงพี่บุญล้อมให้ขนมอีกค่อยไล่บ่น้ำอีกหลายอย่างขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
อืม เขาเขาเดี๋ยว เขาถามก่อนเขาให้เจ้าเขาให้แม่ว่อนนี่เอา
กระซ่าแล้วเขามาน้ำกันของก็ต้องมีส่วนแบ่ง
เยอะ เอาอย่างเดียวเอาอย่างเดียวเลยครับแม่
นอกโกทำกันนะสักก็กระโดดกันกับปิงกันกระโดดอยู่แล้ว
เออ เออเบอร์เป็นกระปิงอย่างเดียวเลยว่าสันเว้ยสุดยอดมากเลยครับผมไปไสก็สิไปนำว่าสัน
ไปแล้วเนาะ
ห้องน้ำปันเล็กน้อย
เจ้า ขาดคอยเจ้าก็ร้องไห้สลับมันมีคนบ่อยเจ้าฟัง
กันว่าเขาสิไปกรุงเทพกันแล่นไปนะเขา
เออ
เอาไปแล้วเนาะ
เขาว่าเขาสิไปภูทับเบิกก็สิไปน้ำอีกเว้ย เฮ็ดจังใดเอาบาดทีนี้
เจ้าเกาะ
โอ้ชาวเกาะ
พร้อมยังไป
พร้อมแล้ว
ใส่แบบไปเอากุ้งสี่โลค่ะ
เขาฝากมาให้พอเลินก็ฝากมา
แม่แม่ไปกินน้ำกันนะคะมาแรง ก็สร้างแล้วข่อยเป็นคนหิวไปแม่ข่อยเข็นไปเนาะ
โอ้เอาเถียงเอาอย่างเดียวเลยโอ้ยที่อย่างนี้สำหรับวันนี้เราก็สนุกสนานแล้วก็ได้ชม อะไรที่เราไม่ได้เคยเจอเคยเห็นมา ก็ พอสมควรแล้วเนาะได้แก่เวลาเดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับแล้วเพราะว่าพี่ทองน้องดาวเรืองน้องดาวที่เล่นรักรอที่บ้านนะครับผม ไงเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันนะครับผมเป็นยังไง แล้วก็ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเด้อที่ขาดไม่ได้ก็คือขอบคุณพี่บุญล้อมนะครับผม
แพนด้า
ที่
ไม่ยัง
พาเรามาเที่ยวพาเรามาชม ต้อนรับเราเป็นอย่างอบอุ่นเลยนะครับผมแล้วเราเจอกับพี่บุญล้อมอีกทีวันที่สิบแปด
พนักปฏิฝากอีหยังก็
สิบเจ็ด
วันสิบเจ็ดบ่
ใช่
สิบเจ็ดสิบแปดนะครับสิบเจ็ดสิบแปดพฤศจิกายนนะครับเป็นงานของท่านเราก็จะได้มานะครับผม
มือไม่แหงงานพันสิฝากอีหยังก็ฝากตับขวดโอ้ตับไก่ให้เล็กน้อยอยู่
สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ
มาแดกมาเด้อ
รักพี่ทองรักน้องดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ